หอคอยแห่งบททดสอบชั้นที่2นะครับง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่เอา5ตัวนี้มานะครับผ่านง่ายๆเลยเบลิก้าลูดี้ลีหรือไรอันก็ได้นะครับรีน่าและก็เซอินครับผมสัตว์เลี้ยงเป็นอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับเรากดยุยูลีนะครับเรากดแชร์ damage ลูดี้เรากด heal รีน่านะครับเรากด buff รีน่าแล้วเราก็ปาดด้วยเซอินครับวนเพียง5 skill นี้เท่านั้นวนได้เลยครับไม่ต้องซีเรียสวนแค่5 skill นี้เท่านั้นครับผ่านแน่นอนทำไมผมถึงต้องกด skill ลีใช่ไหมจริงๆยูยูลีเนี่ยครับมันยังโดน damage จิ้มเดี่ยวอยู่นะครับแต่ว่าที่ผมให้กดเนี่ยเพราะว่ามันจะมาช่วยหาร damage ครับไอตัว skill ตีหมู่เนี่ยมันจะโดนบล็อกทำให้เราเนี่ยโดน damage ลดลงไป 20% อะไรอย่างงี้เนาะผมเลยบอกก็ยั่วยุเอาไปแล้วการตีธรรมดาอะไรอย่างงี้นะครับก็ช่วยๆเอาไว้มันช่วยได้อยู่ครับเพราะผมวนแค่5 skill นี้ผมไม่ต้องวน skill เพิ่มเลยนะครับผ่านแล้วสบายๆเลยนี่ผมสามารถนั่งคุยเล่นกับเพื่อนๆในแชทได้เลยนะครับลองดูได้เลยครับโดยที่ตัวข้างหน้านะครับทำบล็อกลอยได้เลยนะครับผมจะถึกๆเนาะจะได้โดน damage เบาๆนะครับส่วนเซอินนะครับก็ขอเป็น damage หนักๆเซตเดิมนั่นแหละครับกับที่ใช้ในตอนฟาร์มนะครับส่วนถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆนะครับสามารถกดดูได้ในช่องเลยนะครับเป็นคลิปความยาว5นาทีครับ